ไปทางนี้ก็
งามขนาด นี่
อันนี้
โอ้ พ้อเห็ดบานนี้พี่น้อง
เห็ดปวก
พ้อเห็ดบานนี้
พี่งามๆ พี่
ดอกนี้งามๆ นี่
เอามาใส่นำกัน
เฝ้าแถววะ
เหยียบนี่
โอ้ ผู้ใดผู้น่ะ พ้อเห็ดจ้า มาเก็บเห็ดนำกันเด้อบานนี้
หน่อไม้ก็ได้แล้ว เห็ดก็ได้แล้วนี่
เบิ่งจ้า เบิ่งจ้า
คักก็น้องเมียอยู่อ่ะ
มาเด้อผู้น่ะ
โอ้ย บ่คักเท่าน้อง
พ้อเห็ดแล้วมาเก็บเห็ดซอยกันเด้อพี่น้อง
บ่ แต่แต่งงานยังกินข้าวบ่แซ่บ
ดอกงามเด้อพี่น้อง โอ้ย เห็ดไรพะนะ
เห็ดไร
ระวังเด้อพี่น้องเอ้ย พากันแล่นเด้อบัดนี้ เห็ดสิไล่บัดนี้
<laughs>
นี่จ้า
เป็นไงเป็นไง
อู้ บอกพ่อใหญ่ ป๊าด
เห็ดไรคักนี่เดียว
สาวอีสานก็เพิ่งเคยพ้อเด้อจ้า เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ พุ่นน่ะ
ใหญ่คักใหญ่แน่
ใหญ่คักใหญ่แน่จ้า
กำลังพอดีกินหวา เอาไปใส่ใส่ละเฮา
ขาวเอาละขาวออก
โอ้ พุ่นจ้า งามขนาดจ้า
เออ เอาไปกินได้เห็ดไร
โอ้ เห็ดไร มาหาหน่อไม้ไล่ก็มาพ้อเห็ดไล่เด้อจ้าบาดนี้
แล่นโลดสิ
มีแต่แนวไล่ๆ เด้อ สองเท่าเด้อจ้าบาดนี้ พูน งามขนาดจ้า
พุ่นน่ะ เงาหนึ่งเลยพุ่นน่ะ โอ้ย คักแต่ว่า เอา
สุดยอดจ้า
ปาดตีนมันออก มันสิแก่
หน่อไม้นะครับ ตอนนี้ไปทำบุญหลวงปู่ปีนะ
จ้าพบพ่อกับส่องสาวอีสานเด้อจ้ามื้อนี้มาหาหน่อไม้จ้า
หาหน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไล่ครับ กำลัง
เอาก็มาฮอดแล้วจ้าบัดนี้ มื้อนี้มาหลายคนเด้อจ้ามา15คน
เอาเหยข้างหน้าบ่ถือเอาข้างหลังละอัดกันเป็นปากกระป๋อง
จ้า
เครียดมันเครียดเพราะอะไร
เอาก็เพิ่งจอดรถเนาะจ้า
เป็นปากกระป๋องข้างหลัง
จอดรถ
มันเครียดเพราะว่าคนเปิดแล้วไม่ปิดไม่แน่น
มากินข้าวปลาพร้อมจ้ามาหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้
เขากระทาไทยตอนไอ้แกงข้าวใหม่พร้อม
มารับชมกันเด้อจ้าว่าจะเป็นจังไหนเนาะเฮาหาหน่อไม้ไปทำบุญ100วันของหลวงตาปีนะคะ
แดงนะครับ
หลวงตาปีสุมังคโลค่ะ
ข้างหน้าก็เสื้อแดง เอาไว้นี่บ่ติดเขาติดน้ำ
จ้าก่อนจะขึ้นภูกะเฮาก็เติมพลังก่อนเนาะจ้า จ้า กาแฟ ที่ขาดบ่ได้เนาะจ้า
ทาแป้งกันยุง
พุ่นยายเราทาแป้งกันยุงพร้อมจ้า
แป้งกันยุง
นึกว่าแป้งอันนั้นเลยแป้ง
บ่เป็นแป้งกันยุงเด้
เร็วนี่
แป้งเย็นเภสัชจ้า
จะไปเป็นหางเครื่องด้วยค่ะ
บ่แล้วของบ่ทาแป้ง
มันยุง
อ๋อให้มันถือกินนะคะแป้ง
มันสิบ่ยุ่งบ่กัด
อ๋อป้าเพิ่นว่ายุงสิบ่กัดเนาะจ้า
เดี๋ยวทาแป้งเป็นหางเครื่องกันเด้อ
พุ่นผู้หนึงก็เปิดเพลงอะจ้า
หางเครื่องก่อน
พ่อใหญ่เพิ่นก็มักม่วนเพิ่นก็เปิดเพลงนะจ้า
มาเอากาแฟเผื่อท่านเด็กกาแฟ
เอาเลยดิไอ้ห้องมุกอาหารบ่ได้มื้อนี้สองแก้วแล้ว
ใครว่า
เดี๋ยวกาแฟ
กินมาแล้วกองนึงมึงยาวเบาหลายหมดแล้ว
เบิดเลย
สาวให้น้ำบ่
แล้วข่อยได้หลายขวดแล้วดิข่อยได้
เอาบ่
มาจ้าวันนี้เฮากำลังจะไปอันปลาหน่อไม้เนาะจ้า มาเด้อมาไปหาหน่อไม้น้ำกันจ้า
หาบ่อะไรบ่เท้า จะตัดได้นี่มันฟ้าจะไล่โจรมากินพวกพิษ
แมนโอ้ยยางอันมาข้าวหนึงก็มาพอปลาฟ้าทะลายโจรจ้ะนี่
จะไล่โจรครับนี่
โอ้
แม่ไม่ได้แถวนี่
แมนหมดเลย
ฟ้าจะไล่โจรแถวนี่วะ
จ้าเบิ่งบรรยากาศเนาะ
อันนี้ก้อนทำไมนี่ มามา
มาเด้อจ้ามาหาหน่อไม้น้ำกันเด้อคุณน่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาหาหน่อไม้ปันมาเอาบุญเด้อจ้า
มีเห็ดก็เจ้าเห็ด
มาเครื่องบ้าน
ตั้งใจเว้านี่แม่น
ได้แล้วสองหนอ
ได้แล้วสองหนอลุงว่า
ลูกไม้
นอหนึ่ง
มาแม่นคนไทยเขาเอิ้นลูกไม้
ได้แล้วเด้ดิ
โอ้ยค่อยเหยียบงา
เพราะว่ามันเคยมาแล้ว
บ่ขึ้นหลายละเอา
ได้อีกน้อยละดาวโอ้ยมันยาวโพด <laughs> มันยาว
พ่อของเนาจ้าพ่อของเนา
ของเนาน้องใหม่เนาก็จะซับแล้วก็เดี๋ยวบ่เอามันเนา
เนี่ย
หาฟังผลเลยผุนฟังผลเลยผุน
จากกันเนาะกันยังว่า
มันยาวเกินโพดนี่เอาดุนี่นี่เอาทีนี้พอดีงามเห็นบ่นี่
นี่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 
ไป
นี่นอหนึ่งนั่นนอหนึ่ง
นี่อยู่ใกล้คือเอาพี่น้อง
โอ้ยย่างไก่หน่อไม้จ้าพี่น้อง
นี่นี่ได้แล้ว
น่าเพิ่นอื่นไปทายเพิ่นว่าได้หนอใหญ่ป้าหนอใหญ่งามอีหลีล่ะพี่น้องนี่เด้
สุดยอดเลยเห็นบ่นั่น
งามขนาด
ครับโอ้น้องไงเด็กขึ้นนี่นี่เด็กการนอหนึ่ง
เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วจ้า
เห็นอีกแล้วนอหนึ่งเป็นไอ้ซ้ำกันซ้ำกันนะ
ได้แล้วหน่อสวย
มาเบิ่งเด้อจ้าป่าเพิ่นโอ้ป่าเพิ่นก็ได้แต่หนองามๆเนาะจ้า
เอาเลยดิเอ้ย
หนองามจ้าเพิ่นว่า
ว่างามปานใด
โอ้ยอยู่ไกลคน
ไงวะบ่แซ่บ
เอา
บ่แซ่บ แซ่บบ่แซ่บไปแกงหรอกโคตรแล้วธรรมดาผู้ออกผู้เก่ามามื้อหลายก็ได้ดีมากมื้อ
มีแต่ปลาหน่อไม้เนาะจ้าเด้อแต่ว่าอันมันอยู่อันนี้เนาะจ้าพี่เดดาวนอนนึงดาว
น้ำเดี๋ยวเด้อน้ำออกก่อน
เท่ากับมาน้ำหลังก็สิมีห้อยสามเนาะจ้าเพราะว่ามันอยู่ช่วงตีนภูโอ้โหนอนนั่งดินพี่น้องคันหาได้เอาแบบนี้ดีที่สุดเด้อจ้าหวานกรอบจ้านี่หน้าเพิ่นเอิ่นไปเบิ่งของแท้จ้ามันเป็นยังไงไปเฮาไปเบิ่งกันจ้าอู้ ของแท้อีจ้านี่ ตั้งเธอเลอะเลยบาทนี่ จ้า โอ้พุ่นน่ะพี่
น้องเอ้ย
โอ้ยพุ่นน่ะ งามจ้าโนนี่งามงามสุดยอด โอ้โนใหญ่แท้เนาะคนย่างไก่จ้ะนี่
เด้อพี่น้องเอาน้องเอา
พี่ เบิ่งป่าเพิ่นสิถ่ายให้เบิ่ง
เอองาม
พุ่น
เอานี่นี่นี่เอาฝากนะ
สาวอีสานก็ถือกระสอบให้เพิ่นเนาะจ้าแล้วก็ ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้าบ่ได้ซับน้ำเพิ่นดอก เฮ็ดหยังกันบาดนี้
หมดหลายแห่งดาว
เพิ่นทับหน่อไม้เนาะจ้า
กับหน่อไม้กับหน่อไม้ อู้อู้หมดกัด
น้องงามขนาด
งาม หน่อย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้ย ผู้หนึงงัดผู้หนึงอัน ดินละสิเด่นใส่เบ้าตาไม่ใหญ่จ้า
ผู้นึงงัดผู้นึงก้มบ่
เออผู้หนึงงัดผู้หนึงก้ม ดอกงามเถอะพี่น้อง
ป้า
โอ้ยเฮ็ดไรพะนะ
เฮ็ดไร
ระวังเด้อพี่น้องเอ้ยพากันแล่นเด้อบัดนี้เฮ็ดสิไล่บัดนี้ พุ่นน่ะ
เก็บเก็บให้มันทาย
นี่จ้า อู้บอกพ่อใหญ่ป้า
เฮ็ดไรคักนี่เดียว
สาวอีสานก็เพิ่งเคยพอเด้อจ้าเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะพุ่นน่ะ
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ใหญ่คักใหญ่แน่จ้ะ
กำลังพอดีกินหวะเอาไปใส่ใส่ละเฮา
ขาวเอาเหล่าขาวออก
โอ้พุ่นจ้า
นี่ดิ
งามขนาดจ้า
เออเอาไปกินได้เฮ็ดไร
โอ้เฮ็ดไร มาหาหน่อไม้ไล่ก็มาพ่อเฮ็ดไล่เด้อจ้าบานนี้ มาพ่อดวง หน่อไม้เนาะบานนี้
เขาเอิ้นว่า
น่าเพิ่นจะปอกออกให้เบิ่ง
บ่งบ่ง
หรือว่าอันนอนหน่อไม้เนาะจ้า
เขาเลี้ยงเนาะ ที่โต อ๋อ นี่บ่ล่ะ
มีโตบ่
อยู่ในนี่ นี่มันออกแล้ว
ออกจังได
ว่ามันออก
นี่ดิ
อุ้ยนี่จ้าพ่อแล้วพ่อแล้ว
พอแล้ว หยุดหยุดหยุด
เฮ้ย
กันมีหน่อไม้จังซี่น่ะมันก็มี
มันกินได้
อุ้ยจ้านี่
นี่
ป๊าด
กินได้
นี่จ้า
ได้
โอ้โห
ทอดแซ่บคือหยังเด้อล่ะ เขาซื้อตัวละ
จ้าบัดนี้ โอ้นเพิ่นพากันเบิ่งเฮ็ดไรจ้า
เขาสิเป็นหยัง
เฮ็ดไรดอกเมื่อกี้นี่ล่ะ อู้ย
ว่าเว้าเล็บแม่งดีเนาะ
งามขนาดจ้าพวกนี้
อ่อนพร้อมเด้อนี่ เงาะบาดเดียวพุ่น
โอ้ยอ่อนขนาด พ่อเฮ็ดบัดนี้พี่น้อง
เห็ดปวก
พ่อเฮ็ดบานนี่
พี่งามๆพี่
ดอกนี้งามๆนี่
เอามาใส่น้ำกัน
เป่าแต่ว่า
เหยียบนี่
โอ้ผู้ใดผู้น่ะ พ่อเฮ็ดจ้ามาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อบานนี่
ทำไมก็ได้แล้วเห็ดก็ได้แล้วนี่
เบิ่งจ้าเบิ่งจ้า
คักก็น้องเมียอยู่อ่ะ
มาเด้อผู้น่ะ
จิ้มแล้วบ่น้องเมีย
โอ้ยบ่คัก
พ่อเฮ็ดแล้วมาเก็บเห็ดซอยกันเด้อพี่น้อง
แต่แต่งงานยังกินข้าวบ่แซ่บ
น้องเมียผมไม่ผู้ชาย
เอาก็ดีเลย
น้องยายหนูผู้ชายเนาะ
พ่อเฮ็ดเก่าเฮ็ดมาจ้า
บ่แม่นแม่ยิ่งมาติ
แต่น้องเมียมายิ่งกันจะแซ่บอยู่
จ้าบัดนี้เห็นอีกแล้ว ไปปานใหญ่จ้า น้องเพิ่นเห็นนอใหญ่ขนาดเลย
อันนั้นก็เอาเด้อนี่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 
โอ้นี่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 
โอ้ยผู้ใด
อันนี้ก็
จ้าอีกอันนึง
อันนี้ก็ขึ้นสูงแล้วแต่ว่าได้อยู่จ้านี่ โอ้
ได้สองนอก่อนนี่
สองนอก่อนนี่
ย่างไป อันนั้นก็ห้อยไก่เนาะ ไปทางนี้ก็
งามขนาด นี่
อันนี้
โอ้ เรากำลังย่างลงภูเนาะจ้าบัดนี้ กำลังลงจ้า อันนี้คือส่วนหนึ่งนะจ้า อีกส่วนหนึ่งก็ไปหาอีกทางหนึ่งเนาะจ้าแต่ว่าเฮากำลังสิย่างลงภูจ้า นี่ กำลังพากันย่างลงภูจ้า หน่อไม้ที่เฮาได้กะ หน้าเพิ่นก็พากันแบกเอาเนาะจ้า ไปหากินข้าวกินน้ำเนาะจ้าบัดนี้ เฮาลงมาฮ้อนเฮาก็พากันมาสมหน่อไม้เนาะจ้า สมหน่อไม้ที่ได้จ้า
อันอยู่หน้ายายเลียนมันแตก
อันนี้ก็จะ แกงเด้อจ้านี่
มือดังผมไปหาโอ้ยไม่ได้กินเลย
ทุบๆแกงจ้า แกงหน่อไม้สด จ้าแกงหน่อไม้ของเฮากับปรุงเครื่องปรุงหยังแล้วแล้วเนาะจ้าบวบบวบบวบอยู่บัด แกงหน่อไม้สด แกงหน่อไม้ที่เฮาหาได้เนาะจ้า
มีเห็ดพร้อม
ได้เฮ็ดก็ใส่เฮ็ดไปน้ำเนาะจ้า
ใส่ผักสะแงะพร้อม
แต่ว่าเราบ่รู้เราเคยไปว่าเราจะไปเดินคิดว่า
สุกแล้วจ้าบัดนี้ มาจ้าต่อตำบักหุ่งบัดนี้
ตำหงตัว
ตำเมียงเลยเหมือนตำเมียง
ตำบักหุ่งจั่วๆจ้า
ยังมัน
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง กินข้าวปลาจ้ามื้อนี้
แซ่บบ่ตัวเห็นบ่เห็นบ่
ตามแซ่บ แซ่บตักมากเลยนี่มันก็แซ่บ
มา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 
อย่าตะเกียบว่าหักว่า
เออของบนเดี๋ยว
มาครบแล้วเนาะจ้า
กินเรายังแซ่บเนาะ
สมาชิกของเราก็มาครบแล้ว ทั้งหมด 15 คนจ้า
ครบบ่ล่ะนับเลยนะ
ครบแล้วจ้า
มา16กับไผเนาะ
โอ้
ว้ายพระเยซูยัง16
16 กับเจ้าของเถียงเนาะจ้า กำลังสิเฮ็ดกับเขาว เฮ็ดเมนูกับเขาวกินเที่ยงเนาะจ้า
ถ้ากินตำหุ้งมาดิมา กินตำหุ้งกันนะครับเด้อ
ตัวว่าไปไกลกล้อง
ตักจ้าบัดนี้ ยายพระเขาเนาะจ้าบัดนี้ เมนูเด็ดของเราแกงหน่อไม้สด
ระวังระวังเด้อพูดเด้อพูดเด้อ
บ่มีแผ่นเดียว
ห่อนๆจ้า
เนี่ยตำไม่ได้ดังแง่ไหม
ถ่ายภาพบรรยากาศตอนกินข้าวเนาะจ้าบัดนี้
ถ้ากินสมปะน้อยแกงยอนไม่
มีหอดสมปะน้อยจ้า
สองตัวสิง
บรรยากาศ
เราดิ
กินข้าว
ไปได้บ้าน
เที่ยงเนาะจ้า
โอ้
ทางเสร็จมาลงมาเถียงอยู่
แหวนมันมาจากจะกดว่าแหวนมันแตก
กินข้าวอิ่มแล้วก็
ไปว่ามัน
นั่งพักเนาะจ้า
น้องไม่ได้นี่บอกจะได้บอก
บ่ได้ไม่ได้
เอ้พยจริงว่า
กินข้าว
เสียไปก็เมียมาแตะปีบ้าน
นั่งเศร้าเมื่อยพักเมื่อยก่อนจ้า ต้มน้ำใหม่ใส่กระสอบจ้าบัดนี้
ตัดหน่อไม้ไปบ่
จะพากันกลับแล้ว นี่จ้าหน้ำใหม่ที่เฮาได้
วัน
สองสอบนี่สอบแล้วจ้า
เมียบ้าน
ตายนี่ว่า
จ้าเฮากำลังจะกลับบ้านแล้วจ้า ตอนนี้ก็อยู่ทั้งรถจ้าขี่รถอยู่จ้า ไปตากะนั่งข้างหลังกระบะเนาะจ้า
เวลาใกล้อาทิตย์ที่2อาทิตย์
เมืองวิวข้างทางจ้า
สมัยไปอายุบ่หลายหรอก
วิวข้างทาง คืออันบรรยากาศหลังกระบะเนาะจ้าคนที่อยู่ข้างหลังกระบะจ้า
แม่ของเจ้า
เขียวลูกพี่ไปเลยนะ
เออ งานแต่ละจอดเด็ด
ไฟแดงพาน้องจอดก่อนเลย
มีภูเขา มี ทุ่งนาเนาะจ้ารอบๆสองฝั่งทางของเราค่ะ
มาคอย
บ้านแล้ว ฮอดบ้านฮอดซองแล้วล่ะจ้า
ถึงที่แล้ว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
พันดาบนี่ละ
หาตัวเก็บเลย บ่เก็บซื้อแล้วตายเลย
จ้า
รถเพิ่นจอดจ้า
เฮาก็จะขนของขนหยังลงรถนะจ้าบัดนี้
ถึงบ้านแล้ว
จะไปอาบน้ำอาบท่าเนาะจ้า มื้อนี้มันคันคาย ท้ายคลิปสาวอีสานฝากไว้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อจ้า เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ สาวอีสานขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า